คราวนี้ลองดูนะคะกระบวนการและการประเมิน คราวนี้เขาบอกกระบวนการนะคะจะต้องประกอบด้วยสามส่วนคือระบบคิดวิธีปฏิบัติแล้วก็ผลลัพธ์นะคะ ระบบคิดก็คือความคิดของเราอะความเชื่อความศรัทธาของเรานะคะที่มาเป็นพื้นฐานนะตรงนี้นะคะแต่ว่าระบบคิดอีกอย่างหนึ่งก็สามารถมาได้จากสิ่งที่เราเรียนรู้ในปัจจุบันนะไม่ใช่จำกัดแต่เฉพาะในอดีตนะคะในปัจจุบันด้วยซึ่งมันอาจจะทำให้มีพวกการปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไปนะคะจากในอดีตนะพอหลังจากที่เรามีระบบคิดแล้วแน่นอนมันก็ต้องไปสู่การปฏิบัตินะคะตรงนี้ว่าเรามีความเชื่ออย่างไรเราจะต้องมีการปฏิบัติอย่างไรนะคะนะอย่างเช่นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นจากระบบคิดแล้วก็การปฏิบัตินั่นแหละนะคะนะซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดเป็นตัวเงินก็ได้อาจจะเกิดเป็นอะไรอะเครือข่ายก็ได้หรืออาจจะเกิดเป็นความไว้วางใจซึ่งกันและกันก็ได้นะคะตรงนี้นะ หรือว่าอาจจะเกิดเป็นองค์ความรู้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือกระบวนการทุนทางสังคมนะ ระบบคิดวิธีปฏิบัติแล้วก็ผลลัพธ์นะคะ คราวนี้มาดูนะ นอกจากกระบวนการคิดแล้วมันจะต้องมีปัจจัยแวดล้อมของกระบวนการด้วยนะคะ ปัจจัยแวดล้อมอย่างเช่นเป็นรูปธรรมก็พวกเงินพวกเครื่องมือต่างๆนะคะตรงนี้ซึ่งอาจจะได้รับการช่วยเหลือหรือสนับสนุนจากทุนภายนอกก็ได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันมันมีปัจจัยแวดล้อมที่เป็นนามธรรมด้วยในสิ่งที่บางครั้งเราก็มองไม่เห็นนะคะอย่างในเรื่องของความรู้ต่างๆนะคะหรือว่าเรื่องของเทคโนโลยีจากภายนอกนะคะซึ่งมันจะมีผลต่อระบบคิดหรือการทำงานของเรานะคะรู้จะเห็นว่าเป็นไงระบบเทคโนโลยีตอนนี้เป็นไงคะ ดีมากเลยเนาะคือแบบ ในชุมชนเนี่ยอสมนี่ใช้ได้หมดนะจะคนแก่คนเฒ่าอะไรยังไงเขาก็ใช้ไลน์ใช้อะไรได้หมดนะคะยกเว้นคนที่แบบ เอ่อไม่ได้จริงๆนะเพราะฉะนั้นตอนนี้การอะไรต่างๆการเก็บข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นไปได้ง่ายมากขึ้นแต่นั่นการง่ายเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของความถูกต้องเพราะว่าเรื่องอย่างหนึ่งอย่างหนูที่หนูเรียนหลักฐานเชิงประจักษ์ใช่ไหม หลักฐานเชิงประจักษ์ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาปุ๊บหนูเชื่อหมดเลยอะไรมาแต่หนูก็ต้องมีการวิเคราะห์ว่าเอออันนี้มันจริงไหมอันนี้มันเป็นไปได้ไหมใช่ไหมคะเราจะต้องมีการวิเคราะห์ก่อนนะไม่ใช่ว่าข้อมูลทุกอย่างมาเนี่ยอย่างสถิติตัวนี้มาอย่างเงี้ยหนูต้องดูละหนูมีหลายอันเอ๊ะมันจะเป็นไปได้เหรอสถิติอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องคิดคือบางทีมันก็มีการผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะตรงนี้ต้องดูด้วยนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้การดูแลสุขภาพเป็นไงคะ ใช้ระบบไลน์เยอะในการกำกับติดตามคนไข้เนาะจะเห็นว่าถึงแม้ว่าโรงพยาบาลใหญ่ๆก็ตามหนูเห็นไหมพยาบาลเขา report แพทย์เขาก็ report ทางเนี้ยส่งผลเอ็กซเรย์ส่งอะไรของเขานะนะคะ แล้วก็อย่างที่ครูไปดูงานที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีโทรศัพท์เฉพาะของ ของในตึกเขาอะของโรงพยาบาลนะคะที่จะมีการสื่อสารรายงาน report อะไรต่างๆนะถึงเกี่ยวกับอาการคนไข้นะคะตรงนี้นะเพราะฉะนั้นส่วนนี้จะมาช่วยเราเยอะเลยนะคะแล้วครูก็เห็นมีอะไร telemed ใช่ไหมคะในเรื่องของการส่งต่อคนไข้ใช่ไหมอย่างรพสตนี่ การตัดสินใจจะเป็นของพยาบาลใช่ไหมคะหรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่อยู่เวร ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคุณเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเนี่ยเขาไม่ได้มีหน้าที่ในการมา แคร์คนไข้นะแต่ว่าเนื่องจากว่าจำนวนของเราไม่เพียงพอนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยหรือตัวเราเองนั่นแหละบทบาทเราอะแค่ไหนนะคะขอบเขตหนูต้องระมัดระวังนะเพราะอะไรก็ตามถ้ามันผิดไปแล้วเนี่ยมันมันไม่มีใครมารับผิดกับเราหรอกนะคะนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมขอบเขตตัวเองอยู่ตรงไหนบทบาทอยู่ตรงไหนอย่างของอันนี้ที่เขาจะส่งต่อคนไข้เนี่ยเขาก็จะต้องมีการรายงานแพทย์ใช่ไหมที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะแล้วแพทย์ก็จะบอกอ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่าเขาก็ทำตามขั้นตอนนะคะอย่างที่ทราบมาที่อะไรอ่ะตึกสิบสี่ชั้นนี่อีกใช่ไหมที่เห็นว่าพอดีครูพบอาจารย์ประภัสสอนแป๊บหนึ่งเห็นอาจารย์บอกว่า ก็คือว่าในเรื่องของใบส่งตัวใช่ไหมคะที่ที่ว่าเหมือนแพทย์จะเซ็นไว้ให้ก่อนใช่ไหมแต่การตัดสินใจอะไรก็จะเป็นพยาบาลใช่ไหมคะเพราะคุณหมอไม่ได้อยู่ด้วยตลอดใช่ไหมค่ำกลางคืน เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังให้ดีแล้วพวก nurse note เนี่ยบันทึกไปนะคะเวลาทำอะไรอ่ะนะเพราะไม่อย่างนั้นคือถ้าเราไม่มีพวกหลักฐานอะไรอย่างนี้มันก็ มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะคะในภายหลังเพราะฉะนั้นทำอะไรทำให้ถูกต้องนะตรงนี้แล้วก็คำนึงถึงบทบาทตัวเองด้วยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันบทบาทของเราอย่างการประสานงานกับแพทย์อะไรเราก็ต้องทำถูกไหมอันนี้อันที่เราทำอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการส่งต่อเลยแต่ทำให้มันถูกถูกต้องนะคะ คราวนี้การประเมินสถานภาพทุนทางสังคมนะคะถ้าระดับไมโครกับแมคโครนะคะถ้าระดับไมโครเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ วิธีคิดนะคะนะ พวกความเชื่อทัศนคติความไว้วางใจต่างๆหรือว่าการมีส่วนร่วมของเครือข่ายนะคะตรงนี้จะเป็นระดับไมโครเหมือนกับ เกี่ยวกับบุคคลนะคะแต่ถ้าพอเป็นระดับแมคโครอันนั้นจะเป็นปัจจัยแวดล้อมคนที่มีผลต่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะ ตรงนี้หนูต้องดูพวกโครงสร้างทางสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นระบบการศึกษา ระบบเทคโนโลยี ระบบการสื่อสาร ระบบทางสังคมอะไรอย่างเงี้ย ที่ที่ตรงนี้มันจะเป็นระดับใหญ่ละที่นะคะ มันจะมากกว่าบุคคลละ มันจะเป็นระดับที่จะส่งผลมาถึงระดับของบุคคลนะคะ ตรงนี้นะ อ่ะคราวนี้มาถึงวิธีการค้นหาทุน เดี๋ยวครูสอนให้อันนี้เสร็จแล้วเราให้เบรกนะคะ วิธีการค้นหาทุนทางสังคมอ่ะการที่หนูจะรู้ว่าคนไหนเนี่ยเป็นคนเสียสละ คนไหนเป็นคนชอบช่วยคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยหนูทำไงบ้างคะ หนูจะมีวิธีอย่างไรบ้าง ในชุมชนหรือในที่ทำงานหนูอะไรก็ได้ค่ะ อ่ะสังเกตหนึ่งละ สอบถาม สอบถามใครเอ่ย สอบถามบุคลากรหรือบุคคลใกล้ชิดอ่ะ อะไรคะ การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น หมายถึงคนนั้นนะที่หนูมองอยู่อ่ะแล้วมีอะไรคะ คนละข้อด้านหลังเนี่ย ไหนครูขอได้ยินเสียงหน่อย อะไรนะคะ สร้างสัมพันธภาพกับใครนะ จากการทำงานร่วมกันใช่ไหม จากการพูดคุยอ่ะ ขอฟังเสียงศูนย์สุขภาพหน่อย ไหนดีคะ การที่หนูจะรู้ว่าเออคนไหนเนี่ยนะดูจะเป็นคนเก่งคนดีคนเสียสละคนทำงานเพื่อกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีวิธีค้นหายังไงบ้างนะนอกจากที่เพื่อนบอกอะค่ะ ไหนลองบอกครูสิ อะไรนะคะ
สอบถามตัว
สอบถามตัวเขาเองจะสอบถามว่าไงนะ <laughs> พัชราหนูเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นไหมอย่างเงี้ยเหรอ มันก็จะดูแปลกๆไหมครูว่า เออก็อาจจะถามได้แต่คำพูดเนาะที่ที่เราใช้อะนะคะ คือเขาก็จะต้อง self assessment ใช่ไหม self evaluate ของเขาเอง อ่ะคนอื่นว่าไงคะ มีวิธีค้นไงบ้าง อย่างเงี้ยที่เพื่อนพูดนี่ใช่ไหมอ๋อลองขอหรือว่าลองถาม
ช่วย ใครอยากช่วย
ไม่ไม่วิธีค้นหาทุนค้นหาก่อนนะเอาค้นหาก่อนยังไม่ต้องให้เขาช่วย เอาเอาค้นหาก่อนว่าคนไหนที่เรารู้สึกเอออย่างเงี้ย อ่ะใช้แบบประเมิน แล้วอะไรคะ สังเกต ครอบครัวเขา สอบถามจากคนในครอบครัวเขาอ่ะแล้วมีอะไรคะ เอาข้างหลังเร็ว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 ช่วยเพื่อนหน่อยอาจจะมีคำคนอื่นชมใช่ไหม ถามผู้นำหมู่บ้านถามคนอื่นสอบถามจากคนอื่นผู้ใกล้ชิดผู้ทำงาน อ่าบางคนอาจจะเป็นบุคคลต้นแบบถูกอ่ะ อ่าพื้นฐานอาชีพเช่นยังไงนะคะ ถ้าเป็นพยาบาลก็ต้องมีสักนิดหนึ่งเนาะ <laughs> ที่แสดงถึงจิตใจที่อยากจะช่วยเหลืออ่ะ นะคะ เข้าร่วมทำกิจกรรมใช่ไหมเวลาเรามีกิจกรรมต่างๆนะคะลองดูซิ อันหนึ่งนะคะเราอาจจะทำแผนผังกระบวนการพัฒนาศักยภาพของชุมชนนะในการแก้ปัญหาคืออาจจะประชุมร่วมกันเนี่ยนะคะแล้วก็ลองดูซิว่าชุมชนเสนอใครอย่างเงี้ยเขาก็จะมีของเขาละนะคะแล้วคนชุมชนเนี่ยเขาจะรู้ของเขาเนาะว่าใครด้านไหนนะคะหรือว่าหนูอาจจะใช้แผนที่ทุนทางสังคมก็ได้นะคะเป็นแผนที่ที่แสดงว่าคนคนเนี้ยอยู่อยู่กลุ่มไหนนะคะทำอะไรบทบาทอะไรนะคะแบ่งกลุ่มคนกลุ่ม แต่ละกลุ่มหรือแต่ละสถาบันนะคะในแต่ละชุมชนนะ อ่ะเข้าไปเรียนรู้จากผู้ที่เป็นแหล่งข้อมูลในชุมชนนะคะ อันนี้อาจจะเข้าไปเรียนรู้จากผู้สูงอายุก็ได้ผู้พิการก็ได้เพื่อให้ได้ข้อมูลศักยภาพและปัญหาของชุมชนเพราะบางคนนี่ผู้สูงอายุบางคนที่ท่านท่านประสบการณ์เยอะนะคะแล้วก็ผู้พิการบางคนเนี่ยคือ คือเขาพิการอะแต่ว่าเขา เขาก็มีความสามารถของเขานะคะ อย่างที่ครูเคยของนิสิตนะเขาก็ดีดีอะครูยังประทับใจเลยนะคะเกิดอุบัติเหตุเนาะแล้วก็คุณพ่อก็พิการนะคะแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยยังขับรถนะขับรถแล้วแบบเขาอุตส่าห์อะไรอะใช้ แอปพลายอะค่ะใช้ไม้อะเหมือนเหมือนคือเขาเหยียบไม่ได้เนาะเขาก็ใช้ไม้เนี่ยหนูเหมือนทำแล้วก็กดไปที่เกียร์ไอ้ไอ้ขาเราอะกดเบรกกดคันเร่งกดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ยังสามารถขับรถได้อย่างเงี้ยนะคะ คือแล้วก็ยังไปทำงานเนี้ยคือเราจะเห็นว่าบางคนเขาก็ โอเคเลยนะคะสำหรับการช่วยเหลือตัวเองหรือบางคนเนี่ยหนูจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้ในมหาลัยเราเองนะคะเราเราไม่ได้ปิดกั้นนะสำหรับคนที่พิการนะคะ เราให้โอกาสได้ซ้ำแต่ว่า มันแล้วแต่วิชาชีพด้วยนะว่าวิชาชีพไหนที่จะได้วิชาชีพไหนที่จะไม่ได้นะคะอย่างบางอันเนี่ยหนูจะเห็นว่าอย่างบางคนที่เขาบางคนไม่มีแขนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังวาดรูปเก่งใช่ไหมที่ใช้เท้าถือ ผู้การถือปากกาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้ข้อมูลศักยภาพแล้วก็ปัญหาของชุมชนนะคะสัมภาษณ์อย่างที่หนูบอกเนาะอาจจะเป็นสัมภาษณ์ อย่างเงี้ยนะคะเรื่องการดูแลสุขภาพเอาพอเราเจ็บป่วยก็มีใครมาดูแลบ้างเนี่ย นะคะตรงนี้สามารถถามคนในพื้นที่ได้นะคะหรือว่าถามจากบุคลากรสาธารณสุขก็ได้นะคะสนทนากลุ่มก็ได้นะคะอย่างสมมติหนูมีประเด็นอะไรที่สนใจศึกษาเนี่ยหนูจะสนทนากลุ่มเลยแล้วจากสนทนากลุ่มเนี่ยเราก็ต้องพอรู้ละใช่ไหมคะว่าคนที่เสนอประเด็นอะไรเงี้ยเราเราจะพอรู้ละว่าคนไหนที่ เอ่อเป็นยังไงนะคะตรงนี้ การสังเกตนะคะซึ่งการสังเกตก็แบ่งเป็นแบบมีส่วนร่วมและแบบไม่มีส่วนร่วม แบบไม่มีส่วนร่วมนะคะก็อย่างเช่นหนูไปร่วมงานสมมติพิธีทางศาสนาเนี่ยเราก็ไปร่วมนี่แหละ นะคะแล้วก็ดูว่าคนไหนทำอะไรยังไงแต่เราไม่ได้ไปมีส่วนร่วมอะไรนะอย่างเงี้ยนะคะ การจัดทำแผนแม่บทชุมชนนะคะอันนี้ก็ต้องร่วมกันเลยหลายๆฝ่ายนะคะแล้วก็ดูค้นหาชุมชนนักปฏิบัติเครือข่ายในชุมชนอันนี้ก็ช่วยกันนะคะดูว่าใครที่เป็นคนที่ทำงาน ในชุมชนนะเขาส่วนใหญ่คนในชุมชนเขาจะรู้กันนะเนาะ แล้วก็การถอดบทเรียนคือเรื่องอะไรก็ตามที่มันเคยเกิดแล้วนะคะหนูสามารถถอดบทเรียนได้ว่าเออเรื่องนี้มันเกิดขึ้นปัจจัยแห่งความสำเร็จมันคืออะไรและส่วนใหญ่แล้วเมื่อถอดบทเรียนเราจะพบว่าปัจจัยหนึ่งของความสำเร็จมันคือผู้นำนะคะผู้ผู้นำต้องเข้มแข็งนะคะผู้นำต้องสามารถที่จะรวมกลุ่มได้นะคะเพื่อที่จะให้งานมันสามารถไปข้างหน้าได้นะคะแต่ในขณะเดียวกันส่วนใหญ่แล้วการถอดบทเรียนที่พบนั่นคือความร่วมมือร่วมใจของคนนะคะของกลุ่มคนที่จะช่วยกันนะคะ แต่ก็อาจจะมีปัจจัยภายนอกเข้ามาเสริมด้วยนะคะตรงนี้ นอกจากนั้นนะคะ ดูอาจจะศึกษาจากข้อมูล secondary data ก็ได้ใช่ไหมคะ นะ อาจจะเช่นข้อมูลจากแฟ้มครอบครัวก็ได้นะคะหรือว่าจากจปฐมีใครไม่รู้จักจปฐบ้างไหม มีไหม หนู ความจำเป็นพื้นฐานที่ เราเรียนมานะว่าเราน่าจะได้เรียนใช่ใช่แต่ตอนนี้นะของบางพื้นที่จะไม่ใช่อสมแล้วนะเพราะว่าเขาให้ไปอยู่เทศบาลเดี๋ยวก่อนเอาให้เพื่อนรู้จักก่อนที่ที่เกี่ยวกับเรื่องมีทั้งเรื่องสุขภาพมีทั้งเรื่องการศึกษามีทั้งเรื่องอะไรพอนึกออกไหม ครูเข้าใจว่าหนูเรียนมาแล้วแหละแต่อาจจะลืมอ่ะอ่ะลองรีคอร์ เนาะรู้สึกจะสามห้าตัวชี้วัดมั้งห้าหมวดนะคะลองลองไปทบทวนดูนะอันนี้นะคะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาจะเป็นอสมใช่ไหมที่ว่าให้ จะเป็นของสาธารณสุขเนาะแล้วก็อสมเนี่ยไปสำรวจทุกปีแต่ตอนหลังเขาโอนไปให้อบตนะ เป็นเป็นเป็นคนรับผิดชอบแต่อบตจะไปให้อสมหรือให้ใครอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันข้อมูลจปทนะอย่างครูเคยไปฝึกงานเอานักศึกษาไปฝึกนี่แหละครูก็โอ้พื้นที่นี่ดีเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลยไม่มีอะไรตกเกณฑ์สักอย่างเลยกลายเป็นว่าเขาบอกว่าถ้าตกเกณฑ์มันก็คือมีปัญหาก็คือมัน
ใช่
เออมัน
ใช่มัน
เออมันกลายเป็นอันนั้นอีกและกลายเป็นว่ามันเป็นปัญหาสำหรับคนที่ทำนะไม่ใช่มันอย่างสมมุติว่า เอ่อสมมติการออกกำลังกายก็แล้วกันอ่ะคราวนี้คือตกเกณฑ์คราวนี้ พอตอนทำเนี่ยเพราะมันตกเกณฑ์เนี่ยมันก็ต้องทำทั้งหมดถูกไหมไม่ใช่ทำแต่ไอ้คนที่ตกเนี่ยทำทั้งหมดแล้วคราวนี้คนที่มาก็คือคนที่อยู่ในเกณฑ์นั่นแหละที่ที่ที่ผ่านเกณฑ์นั่นแหละแต่คนที่ตกเกณฑ์จริงๆอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มาเขาก็เลยเหมือนกับว่าก็คือให้ผ่านไปนั่นแหละซึ่งตรงเนี้ย คือถ้าเราในเชิงวิชาการนี่มันไม่ได้นะเพราะว่าข้อมูลตรงนี้เราต้องดึงมาใช้เป็นปัญหาเพื่อที่เราจะได้วางแผนต่อแต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันดูไม่เป็นปัญหาสักอันเลยอะใช่ไหมคะตรงนี้หนูทำงานหนูก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยบางครั้งเนี่ยปัญหามันเกิดอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยทำให้การแก้ปัญหาไปอีกแบบนึงอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องหรอกเนาะแต่ว่าคือมันเหมือนกับเขาทำแล้ว แต่มันก็เป็นปัญหาสำหรับเขาอย่างเงี้ยแล้วมันกลายเป็นไม่ได้แก้ตรงจุดอีกอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เอามาที่ครูถือว่า หนูต้องวิเคราะห์ด้วยนะคะต้องดูด้วยว่าเออข้อมูลมันน่าเชื่อถือไหมหรืออย่างไรนะคะตรงนี้แต่ไม่ใช่ว่าทุกที่นะ แต่หมายถึงว่าบางแห่งอย่างเงี้ยเขาอาจจะประสบปัญหานะคะเขาก็เลยต้อง ออกไปทางโน้นนะ คราวนี้การใช้เครื่องมือเจ็ดชิ้นของคุณหมอโคม่าเหรอคะ เอามีใครไม่รู้จัก มีไหม อ่ะ เดี๋ยวครูถามนิดนึงพวกนี้จบกันมาช้าสุดกี่ปี สิบห้าปี คุณหมอโกมาศมาละตอนนั้นนะคะเครื่องมือเจ็ดชิ้นมีอะไรบ้างแผนที่เดินดิน อ่านนึกออกไหมพอพูดอย่างเงี้ย อ่าแผนที่เดินดินแผนที่เดินดินแตกต่างจากแผนที่ปกติของเราอย่างไร ต่างกับแผนที่สังเกตที่เราทำนับก้าวอย่างไร แผนที่เดินดินคืออะไรคะ เราดูอะไรเอ่ย นัท นัทอะไรนะ นัทกีตตอบ <laughs> อ่าตอบตอบ นอกจากจำนวนบ้านเรือนดูอะไรอีก อืม หนูดูใช่ไหมคะเขาดูตรงนี้ว่าแหล่งไหนที่เป็นแหล่งของชุมชนอย่างเงี้ยสมมติเขาเจอผ้าอ้อมตากเขาก็ดูแหละว่าอ๋อน่าจะมีเด็กใช่ไหมคะหรือว่าอ่าอย่างที่เขาบอกนะอย่างสมมุติแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีแล้วอย่างมีบ่อน้ำมีอะไรเงี้ยเหมือนกับเป็นที่แหล่งรวมกันของแม่บ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าร้านค้าเป็นแหล่งชุมนุมของของบ้านอย่างเงี้ยแล้วก็แผนที่เดินดินก็ควรจะบอกได้ถึงว่าเอาบ้านนี้มีคนป่วยนะบ้านนี้มีคนจนนะบ้านนี้มีคนอะไรอย่างเงี้ย พิการนะนะคะแล้วก็จะบอกให้ถึงเครือข่ายนะคะของในชุมชนคือไม่ได้มุ่งแต่จะไปนับก้าวกี่เมตรกี่เมตรอะไรอย่างนี้นะคือคือเขาจะเน้นในเรื่องของเครือข่ายทางในในในชุมชนนะคะพอเวลาที่หนูไปเดินดูเนี่ยคือปกติแล้วเขาก็จะไม่ได้แบ่งเอาครูไปเท่านี้นะอันนี้ผู้คนนี้ไปอย่างนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะแนะนำว่าควรจะเดินไปด้วยกันจะได้เห็นด้วยกันนะคะแล้วก็จะได้มาคุยกันว่าเออปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรนะคะ นอกจากแผนที่เดินดินแล้วมีอะไรอีก อาผังเครือญาติอันนี้ครูเข้าใจว่าน่าจะได้หมดไหม ครูเข้าใจว่าพวกหนูอาจจะต้องทำด้วยใช่ไหมที่เป็นจีโนแกรมนะคะพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเป็นโรคอะไรนะคะแล้วก็ คนรุ่นหลังเป็นไหมนะคะพวกนี้จีโนแกรมเนาะซึ่งมันก็จะมีสัญลักษณ์ของมันนะคะนะแล้วก็นอกจากอ่ะมีสองอย่างละแผนที่เดินดินผังเครือญาติแล้วอะไรคะ อ่าโครงสร้างองค์กรชุมชน เอ่อมีอะไรบ้างมีกลุ่มอะไรบ้างอยู่ในชุมชนนะคะแล้วก็ในแต่ละกลุ่มประกอบด้วยใครบ้างแต่ละคนบทบาทหน้าที่อย่างไงอ่าแล้วมีอะไรคะ อ่าระบบสุขภาพชุมชนโดยปกติมีอะไรบ้างอันไหนช่วยครูตอบหน่อยระบบสุขภาพในชุมชนจะมีระบบอะไรบ้าง <laughs> อ่าอันนั้นอาจจะเป็นแพทย์แพทย์แผนไทยใช่ไหมคะแต่โดยปกติแล้วมันจะมีอะไรบ้าง อ่ะคนอื่นต้องช่วยตอบมั้งค่ะ มีอะไร มีแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็อะไรอีก แล้วอะไรคะ ต้องประกอบด้วยแพทย์แผนปัจจุบันใช่ไหมแล้วก็แพทย์ที่พวกหนูพูดอะแพทย์ทางเลือกอะที่ที่เขาเชื่อกันใช่ไหมคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเซลล์ก็คือการดูแลตนเองนะพวกนี้นะคะแล้วก็มีอะไรคะระบบสุขภาพโครงสร้างองค์กรแผนที่เดินดิน จีโนแกรมปฏิทินชุมชนนี่แบ่งเป็นด้านไหนบ้าง
ก็คือแบบเป็นตารางว่าเวลานี้เขามีงาน
งานอันนี้คืองานอะไร
มีงานมีงานกิจกรรมของจังหวัดนั้นๆนะคะ
เขาเรียกปฏิทินวัฒนธรรมอันหนึ่งกับปฏิทินอะไรคะ อาเศรษฐกิจใช่ไหมคะว่าช่วงนี้อาทำนาช่วงนี้ปลูกข้าวช่วงนี้ปลูกพริกช่วงนี้ค้าขายใช่ไหมแต่อีกอันหนึ่งก็คือปฏิทินวัฒนธรรมใช่ไหมคะว่าจะมี พิธีอะไรช่วงไหนอันนี้มันจะมีประโยชน์นะคะสำหรับเวลาที่หนูลงชุมชนเนี่ยหนูจะรู้อย่างสมมติปฏิทินเศรษฐกิจเขาเนี่ยเขาลงพื้นที่ไปเก็บลำไยกันหมดอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปจัดกิจกรรมอย่างเงี้ยมันก็ไม่เหมาะละเพราะไม่มีใครมาร่วมกับเราละอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องดู นะปฏิทินวัฒนธรรมช่วงไหนที่เราจะไปร่วมกับเขานะคะแล้วมีอะไรอีก ประวัติศาสตร์ชุมชนมีด้านไหนบ้าง ช่วยกันช่วยกันค่ะ คืนครูมาหมดแล้วเนี่ย ความเป็นมาของชุมชนด้านไหนบ้าง ด้านประวัติศาสตร์ด้านอะไรคะการเมือง ด้านอะไรอีก ด้านอะไรคะ สาธารณสุข ด้านเศรษฐกิจด้านสาธารณสุขใช่ไหมคะหมู่บ้านนี้อย่างสมมติมีน้ำมาเมื่อไรมีรพสตเมื่อไรมีถนนเมื่อไรเราจะเห็นวิวัฒนาการของแต่ละที่นะคะและมันก็จะทำให้เรามองออกว่าตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนนะคะสำหรับตรงนี้ อย่างบางชุมชนเนี่ยอาจจะเพิ่งมีรพสตหรือบางชุมชนมีมานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้มันบอกเราได้ทั้งหมดนะคะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือประวัติบุคคลสำคัญใช่ไหม อันนั้นใช่ไหมคะประวัติชีวิตซึ่งประวัติชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาทำเขาก็จะเป็นคนที่แบบเป็นผู้นำหรือคนยากจนหรือคนเจ็บป่วยอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่ทำดักดื่นไปเลยอย่างเงี้ยนะคะถ้าหนูมีเวลาเยอะอย่างนั้นไม่เป็นไรแต่ว่า คือเพื่อให้เราได้เรียนรู้ถึงประวัติคนบางคนนะคะแล้วก็มาเป็นตัวอย่างอย่างที่ครูประทับใจเนาะก็คือประวัติชีวิตนะคะของอสมเนาะคือเขาเป็นอสมเขายังอายุสี่สิบกว่าเองนะตอนนั้นที่ครูทำวิจัยอ่ะเขา เขาเป็นแพทย์แผนไทยนี่แหละเป็นหัวหน้าแพทย์แผนไทยนะคะในพื้นที่แต่ก็อยู่เชียงใหม่นะอันนี้นะคะแล้วประวัติเขาคืออะไรคือประวัติเขาคือแต่งงานนะคะแต่เขามีปัญหาครอบครัวนะที่จะหย่าร้างนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เหมือนกับ เจ็บป่วยอ่ะ แล้วด้วยระบบประสาทด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วก็มีลูกห้าขวบครูยังจำได้นะแล้วตอนที่ไปเรียนนวดอ่ะนะคะเขาก็ยังเอาลูกเข้าไปเลยนะ ไปเรียนด้วยเพราะว่าลูกจะจำได้แม่นกว่าเขา พอกลับมาลูกก็จะมาสอนแม่นะคะตรงนั้นเพราะว่าช่วงนั้นเขาเหมือนกับมีปัญหาเรื่องสมองค่อนข้างเยอะนะคะและจนเชื่อไหมว่าเขา แล้วก็เขาเรียนนวดแล้วเขาก็ชอบคุณหมอคนหนึ่งคือเขาเรียนนวดเนี่ยจะมีคุณหมอตาบอดกับคุณอะไรอ่ะพวกนักกายภาพบำบัดนี่แหละนะคะคุณจำไม่ได้ละว่าเขาคนไหนที่เขารู้สึกว่าพอนวดแล้วเขาดีขึ้นเยอะนะคะแล้วพอหลังจากนั้นเขาก็พยายามฝึกเนาะฝึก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 จนเขาเนี่ยจนเขาสามารถมาเป็นแพทย์เป็นหมอที่นวดแผนไทยได้นะคะแล้วเขาก็มาเป็น ประธานด้วยนะนวดแผนไทยในพื้นที่นะคะและการดูความคิดของเขานะ ถามบอกเอ๊ะแล้วทำไมมันถึงคนอื่นถึงยอมรับได้แล้วก็สามารถหารายได้ได้นะคะในพื้นที่ เขาก็จัดบ้านเขาเลยนะเป็นเป็นเป็นสถานที่นวดเนี่ยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเริ่มใหม่ๆเนี่ยมีงานอะไรเนี่ยเขาก็ไปวางละแล้วก็ให้ฟรีก็คือนวดให้ฟรีเลยโดยเฉพาะผู้สูงอายุอะไรคือมันเหมือนการประชาสัมพันธ์ นะคะพอดีครั้งหนึ่งเขาก็จะมาหาแต่ครั้งแรกที่แบบไปตามงานตามอะไรอะไรเงี้ย เบื้องต้นเขาก็จะไม่คิดตังค์เลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จนตอนหลังของเขาเป็นแหล่งสถานที่นวดนะเป็นกศนด้วยนะคะแล้วก็ แล้วเขาก็หายนะแล้วเขาก็หายจากโรคที่เขาเป็นนะคะก็เป็นสามารถที่จะเป็นวิทยากรเป็นอะไรให้เลยแล้วเขาก็ มีครอบครัวเนาะคือเขามีลูกอยู่แล้วแล้วเขาก็มีสามีนะคะใหม่เนาะซึ่งสามีเขาก็มาเป็นโรคไตนะ อืมโรคไตแล้วก็เขามันไม่น่าเชื่อเนาะคือว่าลูกของสามีเนี่ย ลูกของสามีใหม่เขาเขาก็มีลูกอะนะแต่ว่าเนื้อเยื่อมันไม่เข้ากัน แต่พอตรวจเนื้อเยื่อเขาอะ เข้ากันกับสามีใหม่อะ เออแล้วก็เขาก็เลยเอาไตให้สามีเขาข้างหนึ่งนะคะพูดว่าเออเนาะแบบเขาเก่งอะคนเนี้ยเก่งนะคะแล้วก็ก็คือ พอทำงานด้วยกันเนาะก็รู้ว่าเขาก็ต่อสู้พอสมควรทีเดียวนะคะและจนเขามาเป็นอสมได้แบบชนะระดับเขตระดับอะไรอย่างนั้นน่ะคือคือก็เราก็จะเห็นเออความพยายามของคนเนาะความตั้งใจความต่อสู้ของเขาเนี่ยค่ะมันก็ทำให้เขาก็ประสบความสำเร็จนะตรงนี้ก็เป็นเป็นที่น่าชื่นชมมากเลยนะคะนะ อ่ะเครื่องมือเจ็ดชิ้นไปละคราวนี้จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้อันนี้ก็ทำให้เราทราบว่าใครเป็น ทุนทางสังคมใช่ไหมเราเราก็จะใช่ไหมคะจากการพูดจากการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทั้งหลายนะคะหรือการประชาคมก็เช่นกันอันนี้ก็สามารถเป็นวิธีการในการค้นหาทุนทางสังคมหรือที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยหนูใช้หลายๆวิธีผสมกันนะคะเพราะว่าวิธีเดียวมันก็อาจจะไม่ครอบคลุม